แม่โขง presents Seventh Heaven. Presented by แม่โขง The Spirit of Thailand.
หลายคนกล่าวไว้ว่าความทุกข์ทั้งหลายจะมลายหายไปยามเมื่อเราใกล้สายน้ำ และถ้าสวรรค์ของสองฝั่งริมน้ำแห่งนั้นเต็มไปด้วยเสน่ห์และประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า สองสัปดาห์ต่อจากนี้ Seven Heaven ขอเชิญคุณ พบกับอีกความโรแมนติก ที่ที่สายน้ำเจ้าพระยา ขนานกับเสน่ห์ของถนนเส้นเล็กๆแต่งามล้ำค่า กับ boutique hotel ที่มีชื่อว่า ลิวาเซยาถนนพระอาทิตย์ประเทศไทยครับ และผู้ที่เชิญ Seven Heaven มา Chase the Unexpected กับลิวาเซยา boutique hotel แห่งแรกของถนนพระอาทิตย์ คือผู้ที่ผูกพันกับสายน้ำเจ้าพระยา และลิวาเซยาเป็นอย่างดี คุณฟานศรีไตรรัตนา ผู้ก่อตั้งและ Executive Director โรงแรมอันสุดแสนโรแมนติกแห่งนี้ครับ คุณฟานสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก้องครับโอ้ยิน้ดีต้อนรับนะครับสู่
โอ
River Surya ครับ
ริเวอร์เซอร์
River Surya
แปลว่า
River นะครับก็คือ River ของเรานั่นเองนะครับเพราะคือแม่น้ำแล้วก็
ครับ
Surya ก็มาจากสุริยาและถนนพระอาทิตย์ครับโรงแรมเราอยู่ระหว่างถนนพระอาทิตย์กับทางแม่น้ำก็เลยรวมกันเป็น
อ๋อ
River Surya
เซยานี่สุริยานี่เอง
ใช่ครับ
ก่อนมาผมก็โอ้โห ต้องเป็นภาษาลาติน ภาษา โอ้ย ภาษาสเปนอะไรแน่เลย
ครับ
ครับ ทราบว่าข้างในสวยมาก
ใช่ครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันไหมครับข้างใน
ครับผม โอ้คุณฟานครับ ข้างในริมถนนพระอาทิตย์กับตรงนี้นี่ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ใช่วิวสวยไหมครับวิวแม่น้ำตรงนี้ของเรา
วิวแม่น้ำน่าจะเป็น
ใช่
design hotel แห่งเดียวที่อยู่ถนนพระอาทิตย์แล้วก็ริมแม่น้ำแบบนี้
ใช่ครับเป็น boutique hotel มี หกสิบแปด ห้อง
หกสิบแปด ห้อง
ครับที่รับวิวเต็มๆเลยของแม่น้ำ
ครับมีสองอารมณ์ทั้งทางด้านถนนพระอาทิตย์แล้วก็ทางด้านนี้ด้วย
ใช่ ใช่
แต่เดิมเป็นอะไรครับไม่เคยทราบว่ามีอย่างนี้มาก่อนเลยริมถนนพระอาทิตย์มาก่อน
เมื่อก่อนเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับผมเองกับคุณป้าคุณสุภาพันธ์พิชัยณรงค์สงครามท่านก็อยู่ที่ตึกนี้
ครับ ครับ
ครับแต่เราก็เห็นว่าเป็นวิวที่สวยมากเราก็อยากจะแชร์ให้กับคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เราได้ครับเราก็เลยปรับตรงนี้ให้เป็นโรงแรมคอนเซปต์ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า
ครับ
Modern Tropical Colonial
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเราอยู่บ้านต่างจังหวัด
ครับ
นะครับมันจะมีบานฉลุของไม้นะครับที่จะใช้บังแดด
อืม
นะครับแต่ว่ายังให้ลมเข้าได้
ครับ
นะครับเราก็จะเห็นในการที่จะตกแต่งโรงแรมของเราเนี่ยจะเอาไม้ฉลุตรงนี้มาใช้ ระหว่างข้างหน้าแล้วก็ข้างในด้วย
ครับ
นะครับก็จะมีอารมณ์ที่จะอบอุ่นมากขึ้นแล้วก็สบายในการที่อยู่ในห้องพักของเรา
ครับเหมือนกับว่าให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากโรงแรมอื่นๆที่อยู่แถวๆนี้
ใช่ ใช่เหมือนกับเราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยครับครับ
ก็จะมีมุมนั่งต่างๆแล้วก็มีสระว่ายน้ำของโรงแรมเอง
ใช่ ครับก็จะมีเห็นสะพานพระรามแปดนะครับอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็สะพานพระปิ่นเกล้าอยู่ฝั่งหนึ่ง
ครับมันอยู่ในองศาที่พอดิบพอดีเห็นสองอันเลยพอดีเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่พิเศษมากๆสำหรับริว่าเซยาเนี่ยผมว่าคือ
ครับ
landscape แล้วก็ที่ตั้ง
ใช่ครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเราจะมีต้นไม้เก่าๆนะครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วเยอะแยะเราก็พยายามที่จะเก็บต้นไม้ตรงนั้นไว้แล้วก็จะมีการเสริมความเขียวนะครับแล้วก็ความอบอุ่นตรงนี้เข้ามาเพิ่มอีก
อ่า ครับ
นะครับ
ตรงนี้เดินไปนิดเดียวนี่คือ ที่ hang out แล้วสิครับ
ใช่ครับก็จะมีถนนพระอาทิตย์นะครับที่จะมีวัยรุ่นมา hang out เยอะแล้วก็จะมีข้าวสารนะครับที่จะมีชาวต่างชาติเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้เยอะเหมือนกัน
ครับ ครับแล้วตอนวาง positioning เนี่ยครับเห็นแถวนี้ส่วนใหญ่เขามีแต่ guest house หรืออะไรที่ไม่ใช่เป็นแบบ
ใช่
luxury อะไรคือแรงบันดาลใจของคุณฟานนะครับ
ครับ คือผมก็เห็น นักท่องเที่ยวที่อยู่แถวนี้มานานนะครับเพื่อทราบว่าเขามี แรงที่จะพักในที่ที่ ไม่ไม่ต้องถูกมากก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีที่อย่างนั้นให้กับเขาเลือกเราก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่เราจะสร้าง
ครับ ครับ
ที่แบบนี้ให้กับเขา
ช่วงหน้าสายลมยามเย็นของแม่น้ำเจ้าพระยา จะทักทายคุณบน terrace ไม้ของห้องลิวาเซยาวิวห้องนี้ครับ